แฟนคลับวิจารณ์หนักมากเมื่อเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประกาศขายที่ที่ยโสธรค่ะมื้อนี้สาวกุ๊กเขมราฐสิมาอัปเดตข่าวสารของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้ฟังค่ะพี่น้องมื้อวานนี้พี่น้องก็ได้เห็นอยู่ว่าทางเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพจหลักของเพิ่นเพิ่นก็ได้ไปอ่าบุกบ้านบุกคฤหาสน์ที่ยโสธรของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เนาะพี่น้องเนาะอ่าในโพสต์โพสต์นี้ในคลิปคลิปนี้นี่
เหี่ยวอีกเดียวก็แล้วกัน พร้อมกันมาทุกคนอยู่
อ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไปไลฟ์สดให้แฟนคลับได้เบิง
มาทางไหนอยู่ มามาหรือว่าคน
นี่ค่ะพี่น้องแล้วที่นี่เพิ่นกะถ่ายช่วงบรรยากาศช่วงเย็นนี่ค่ะ ถ่ายบ้านให้เบิงให้แฟนคลับเบิง นี่
มา เยี่ยมบ้านนะครับ
ค่ะ
มาเยี่ยมบ้านที่ยโสธร
บ้านหรูมาก แต่ไม่มีใครอยู่ค่ะ มีแต่แม่บ้านดูแลแม่เตี้ยดูแลให้
มาเยี่ยมบ้านอยู่ยโสธรพี่น้อง
ดูแล
มาดูบ้านบ้าง
ค่ะนี่ค่ะพี่น้องแล้วสาวกุกตอนขึ้นบ้านใหม่กะได้ไปชมอยู่ค่ะบ้านสวยอีหลีบ้านสวยบ้านหรูหรามากแล้วก็บ้านก็คือสร้างด้วยเงินทุกบาทของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยค่ะเป็นของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และกะบ้านหลังนี้เพิ่นกะทุ่มเทแห้งคือตอนนั้นก็ยังอยู่กับอดีตภรรยาเนาะและก็สร้างให้ให้ลูกให้เมียอยู่นำกันด้วยความอบอุ่นนี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นกะพอมีปัญหากันก็คือแยกย้ายต่างคนต่างอยู่บ้านใครบ้านมันอย่างเช่นอ่าแม่แพ้วเพิ่นก็ได้ส่วนมากเพิ่นก็ได้ไปอยู่กรุงเทพเพราะว่าส่งน้องนาริตะกับโตเกียวไปอยู่กรุงเทพแล้วก็แม่แพ้วก็ซื้อบ้านทางกรุงเทพแล้วก็ทางพัทยาส่วนมากจะไปอยู่นู่นเป็นหลักเพราะว่าไปอยู่กับลูกๆค่ะพี่น้องเพิ่นก็พากันอ่ากลับไปเยี่ยมแล้วก็พาทีมงานโตเกียวมิวสิกไปกินข้าวเย็นอยู่ที่คฤหาสน์หลังหรูหราของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ยโสธรค่ะพี่น้องอ่าเพราะว่าเมื่อคืนน่ะน่าจะมีงานอยู่อำนาจเจริญนะก็เลยอ่ามันไกลกันก็เลยไปบ้านดีกว่าไปดูบ้านดีกว่าเป็นยังไงบ้างนี่ค่ะพี่น้องเพิ่นก็ถ่ายบรรยากาศนี่ค่ะก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งภายในบ้านแน่ภายในข้างนอกบ้านแน่เป็นจังไดแน่แล้วก็นั่งกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผม
อ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กลับมาเยี่ยมอาณาจักรที่สร้างไว้ด้วยใจเพิ่นว่า
กลับมาชมบ้านนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้านตอนนี้นะครับผมก็ยัง
นี่ค่ะ
เจ้าของบ้าน
นี่แล้วก็บรรยากาศกินหมูกระทะ
มากินข้าวพี่น้องกินข้าวแบบเมนูปิ้งย่าง วันนี้มากินปิ้งย่างหมูกระทะนะครับ
นอกบ้าน
ที่เรือนนุทานะครับ พี่น้อง ยามเย็นก่อนจะไปงาน ก่อนจะไปงานยวนอำนาจเจริญ
ค่ะ อำนาจเจริญ
ก็เลยมาแวะ ทานข้าวเย็นกับ แม่บ้านคนสวย
แม่บ้านคนสวย
แม่บ้านคนสวยว่าคนหล่อ
แมนโอ้โห
ที่แก้วที่ไหลแล้วแล้วก็เริ่มเซเซแล้ว เริ่มขอบคุณไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แล้วเริ่มเบี้ยวแล้ว
ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องเราก็นานันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ไม่ที่ไหนมาไปชมบรรยากาศ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้เว้านี่เนาะเดี๋ยวสาวกุ๊กสิเปิดคลิปให้ฟังเพิ่นก็ได้ประกาศเลยค่ะพี่น้องประกาศขายให้หมดเลยอ่าพ่อไก่ก็คือจะขายบอกว่าจะขายที่อยู่โกดังแล้วก็ขายโกดังนำแล้วก็ อ่าที่เพิ่นสร้างขึ้นมาแล้วที่นี่แฟนคลับก็เลยวิจารณ์หลายคนว่าเอ้าตอนแรกคือว่าจะมาแต่โตจะเอาที่แห่งนั้นทั้งที่โกดังทั้งบ้านทั้งอะไรที่เป็นของผู้ใหญ่ฟินแลนด์ที่อยู่ยโสธรจะให้ลูกๆให้เป็นสมบัติของลูกๆทำไมกับ อ่าทำไมกับความคิดใหม่คือคิดใหม่บาดนี้เออคือสิประกาศขายป่งป่งจังซี่ก็มีคนไปคอมเมนต์ว่าให้เพิ่นวิจารณ์เพิ่นจังซั่นซี้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ห้ามความคิดผู้ใดบ่ได้แต่ว่าอ่าบางคนน่ะ เออบางคนเขาก็ไม่ได้เข้าใจเนาะแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นอาจจะอ่าก็คือดูแลไม่ไหวบางเทื่อเนาะเพิ่นก็เลยเออประกาศไปจังซั่นสิมีคนซื้อบ่เนาะคันเฮาขายแพงสิแม่พี่น้องเพราะว่ามูลค่ามันก็บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องอยู่ที่อยู่โกดังเพิ่นน่ะสิบสามไร่แล้วก็อ่าโรงงานเพิ่นอีกเพิ่นสร้างมาเบิดเท่าใดล้านเนาะแต่ละปีเพิ่นก็ทำบุญทำบุญลงอ่าโกดังโรงงานของเพิ่นน่ะทำบุญน่าจะติดต่อกัน สองสาม ปีได้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะพอที่นี่มีแฟนคลับของผู้ใหญ่ฟินแลนด์เอาไปลงนี่ค่ะพี่น้องเอาไปลงในโตโตนี่ในคลิปนี้นี่
ประกาศขายโกดัง
นี่
ที่พร้อมโกดัง
ที่พร้อมโกดัง นี่ค่ะพี่น้อง
มีคนถือเบอร์นี่ปลายไม่ได้ด่งมีคนถือเบอร์ แล้วชมมาดิ
ขายปลาข้อลานกับมีคนซื้ออยู่
โอ้ย
ถมที่ถมอะไร
ขายราคา
เอง
ข้ามเนี่ยเขาจอดบน
อืม
เอา
ตอนมันมันจะได้ราคาแบบนี้แบบใด
ธนาคารสิเก็บไว้แต่ว่าธนาคารมันตกลงประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์คิดว่า
อืม
ตกอยู่หรอมันไม่ขึ้นไปหน้าหรอที่อ่ะ
ธนาคารนี่
ราคาเขาเขาเอาเขาเอาราคาแบบตาม
เอามันจะกดเราหมายถึงว่า
ไม่ใช่เขาเขาจะเอาราคาตามตามจริงกฎหมายไหมคือตามกฎหมายเนี่ยมันสมมติมันไล่ไล่ละห้าหมื่นแต่ขายกันจริงสี่ห้าแสนอะไรเงี้ย
ตามประมูล
ใช่
อืมนั่นแหละ
อืมนี่แหละค่ะพี่น้อง
เขาเอาเขาเอาตามนี้เลย
จากคลิปนี้ที่แฟนคลับเห็นแฟนคลับเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ประกาศขายค่ะพี่น้องกะเขามาคอมเมนต์เนาะคือหลายสองช่องทางแห้งพี่น้องที่แฟนคลับเอาไปลงทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok เอาไปลงบานนี้เขาก็บอกว่าเอ้าตอนนั้นบอกทุกอย่างจะยกให้ลูก ออกมาแต่โตโอ๊ยประจำคำที่เคยพูดพูดไม่ได้ทำไม่ได้เขามาสิพี่น้องนี่นี่นี่ในคอมเมนต์นี่ อ่า ในแฟนแฟนคลับก็เลยมาตอบหลายคนแฮงค่ะ พี่น้องบางคนก็บอกว่าขายเบิดโลด หามาเองซื้ออยู่ไสขายให้เบิดบางคนก็ว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะถูกใจข่อยคักของเราทำอะไรก็ได้ ก็คือ เพิ่นสิขายหรือบ่ขายมันก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นถ้าเป็นชื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคน เป็นคนครอบครอง เป็นเจ้าของที่โดยตรง เป็นเจ้าของทุกอย่าง เพิ่นจะขายหรือบ่ขายมันก็เป็นความตัดสินใจของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ไปตัดสินใจซอยเพิ่นอ่าแต่ว่าจะไปวิจารณ์ไปตัดสินใจซอยเพิ่นมันก็บ่ได้เพราะมันเป็นสิทธิ์ของเพิ่น เพิ่นอยากขายให้ผู้ใดก็ได้ เพิ่นอยากขายให้ธนาคารก็ได้ หรือว่าเพิ่นอยากเอาไว้ให้ลูกเพิ่นก็เว้า เพิ่นก็เว้าได้เบิดแหมพี่น้องก็คือ เพิ่นจะเว้าอิหยังก็ได้เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเพิ่นนั่นแหละในความหมายเนาะพี่น้องเนาะอ่า บางคนก็อยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่น ไปสร้างอาณาจักรโตเกียวอยู่ที่ขอนแก่น เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็เริ่มสร้างอาณาจักรของเพิ่นยิ่งใหญ่ซื้อที่อย่างแพงเลยอ่าสร้างคฤหาสน์ใหญ่มากที่ขอนแก่นน่ะนะพี่น้องอ่ะเขาก็เลยว่าเออแฟนคลับก็เลยแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลยอยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะอ่าบ่ต้องอ่าแบบว่ามีหม้องเดียวบ่ต้องรับผิดชอบหลายหม้องอิหยังประมาณนี้นะสำหรับแฟนคลับเพิ่นก็หวังดีเนาะพี่น้องเนาะอ่าแฟนคลับเพิ่นก็หวังดีเพิ่นก็สนับสนุนเพิ่นก็เห็นอยู่ว่าประสิทธิภาพของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นยังไงเออหาเงินเก่งแค่ไหนความคิดไปไกลแค่ไหน บริหารคนอายุแค่นี้บริหารคนตั้งหลายคนแล้วก็ทำให้ตัวเองมีเงินมีทองมีชื่อเสียงทุกวันนี้มีแฟนคลับที่รักทุกวันนี้นี่แหละค่ะพี่น้องจังว่าเฮาก็บ่อยากให้ไปยุ่งไปวิจารณ์นำเพิ่นหลายเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเพิ่นเพิ่นสิขายหรือบ่ขายมันก็เป็นเรื่องของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าจะให้มรดกหรือบ่ให้เพิ่นก็จั่งใดเพิ่นก็ต้องให้ลูกเพิ่นคือเก่าเพราะว่าเพิ่นมีลูกสองคนค่ะพี่น้องยังบ่ทันได้มีแฟนใหม่ยังบ่ทันได้มีลูกใหม่จั่งใดเพิ่นก็ให้ลูกเพิ่นอยู่แล้วเฮ็ดมาทุกอย่างเงินมีทุกบาททุกสตางค์สมบัติ เพิ่นก็ต้องให้ลูกเพิ่นอยู่แล้วเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นฮักลูกเพิ่นแรงรักน้องนาริตะน้องโตเกียวมากนี่นี่ล่ะค่ะพี่น้องเฮาก็มาอัปเดตข่าวสารของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไว้เพียงแค่นี้ล่ะค่ะค่ะแม่นว่าอ่าแฟนคลับที่รักก็คอยสนับสนุนดีกว่าแฟนคลับที่ไม่ชอบ หรือว่าไม่ใช่แฟนคลับก็คือบ่ต้องไปอ่าวิจารณ์หรือว่าบ่ต้องไปออกความคิดเห็นกับเพิ่นก็ได้ค่ะพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้สาวกุ๊กเขมราฐก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ